กราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
เป็นนักร้องเลย
<laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง เอ่อ ว่าสิไลฟ์สดนะนะ สัญญาณบ่ได้ก็เลยอัดเป็นคลิปซะ มื้อนี้มากินเป็น ซูชินะคะ เป็นซูชิแล้วก็มี ตูดเป็ดทอด <coughs> ตูดเป็ดย่างหรือตูดเป็ดทอด มากินกันเลยจ้ะ เป็นซูชิเราต้องไปตลาดย่ำย่ำค่ำๆเขาจังแบบเล่ อ่า เอาเลยพุละคำ เอาก่อน มีวาซาบิด้วยนะ วาซาบิอยู่ฝั่งนี้
ทำไมไม่เอามาใส่นี่
เอาใส่นั้นเลยเหรอ
อันนี้ก็วางไว้ตรงนั้นก็ได้
นี่ ด้วยเลย อืม มีคำละห้าบาทนะคะ มีหลายคำอยู่เด้อนี่ อันนี้ขอเอานี่ก่อน อย่างนี้ หมึกทาโกะดองบ่ใส่ตัววาซาบิจิ้ม กินง่ายๆ อืม หืนนิดหน่อย เนี่ย อันนี้เป็นไข่เลย อืม เป็นคนที่มักกินซูชิพี่น้องน้ำตลาด อันนี้เป็นดากเป็ด อืม สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่หายเลย งงคือกัน อันนี้เป็นสาหร่ายนะคะ เป็นหน้ายำสาหร่าย อืม จุ่ม จุ่มเข้าไป อืม <coughs> เนี่ย สุดยอด
อืมอืม
มันต้อง หืนขึ้นจมูกแบบนี้แหละ ประดับประดามากมาก มีหลายหนาเลยพี่น้อง มีไข่หวาน ไข่กุ้ง ตาม แซลมอนก็มีหมึกทาโกะก็มี มีแฮม นะฮะ เลือกเลย ดากเป็ดนี่ก็สิออกรสชาติเข้มๆจักหน่อย ดากเป็ดย่างเกลือ <coughs> มักกิน
อืม อืม
ขึ้นมา อันนี้เป็นหน้าแซลมอนนะ หน้าวิ ห้าบาทพี่น้อง อืม ว่าสิไลฟ์สดเว้า นัวหัวม่วน นำพี่น้อง แต่ว่าเวลาไลฟ์อยู่ โรงงานเนาะ ไลฟ์แบบบ่มีปัญหาหยังเลย งงคือกัน อยู่นี่มันอับสัญญาณ อืม ขอคำแบบ โอ้ย ข้อยสิบอกเด้อว่า อันซูชิ เอ้ย อันหยังก็วาซาบินำตลาด หึ่น หึ่นแบบ ชนิดร้ายแรง
เฮาบ่ซอยเลย
เบิ่งกันเด้อเฒ่า
บ่ เฮาบ่ซอยเฮาบ่ซอย เฮาบ่เบิ่ง
<laughs>
อู้หลายแท้
ทางกับบ่ซอยคือกันเด้อ
จะยาเฮาดูแลตัวเองก่อน
<laughs> อืม เมื่อกี้กินเป็นอันหน้า ขวด
อืม
นี่นะ
ออกสองหูดังเลย
<laughs> โล่งเลยปะ
อ้วก
ถ้ามันอันทอดใหม่ๆมันสิกรอบพี่น้องดากเป็ด ไม้ละสิบบาท
ไปกินมาแล้วใช่ไหม
เออตะกี้ไม้ละสิบห้า สงสัย มันคำแล้วเถ่าต้องเข้าใจ เอา เนี่ยเว้ย
บ่ซอยบ่ซอยบ่ซอย
เป็นไรกันวะ โชยุ หนึ่ง
เออแล้วแต่เด้อบ่ซอย
สอง
สองพันบ่ เอาหูดังบ่
โอ้ได้อยู่
อายุบ่
อืม
สองดังบ่
โอ้ มักกินซูชิ เป็นไง ตัวหน่อยโพด
สอง
อืม
ออกสองดัง
<laughs> แต่ว่า แล้วไปซื้อตำอย่างก่อน
ตำถั่วก็ตำตำตำข้าวโพด
มาหอนห้องจังขึ้นอยาก ตอนไปย่างตลาดบ่ขึ้นอยากหยังดอกพี่น้อง มัน
เอาไม่ยังกินน้ำ
อืมมันไปสายมันก็ว่ายเบิดแล้วเนาะ
นั่นแหละเลยเลยซ้ำนี่แหละกับข้าวแลง
อืม
เพราะว่าบ่มีหยังกิน
อันนี้เขากะเล่ขายเนาะตัวนี้
เบิดแล้ว
ไปไปปิดร้านให้เขาตัวนึง เอาอีกอยู่ว่าสเบรอันนี้แซลมอนนะคะ แต่จะขออนุญาตซื้อแซลมอนตอนใหญ่ๆแมคโครมา อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
บ่ขึ้นเพื่อน ตัวหน่อยนั่นล่ะ
บ่ โอ้ยอิ่มอยู่เด้อ
อืมสบายเออ วันหยุดพี่น้องมันเนี่ย หยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ว่ากะ มื้ออื่นกะ ไป ซื้อผลไม้ให้เรา อืม น่าทำ อืมหุ่นกำลังดี หุ่นกำลังแซ่บ หุ่นหลายมันทรมาน อ้าวกัดผักอ้ำ <laughs> อืมอันนี้คือเหลือหลายครับ หน้าหมึกทาโกะ
เออบ่ซอยเด้อบ่ซ้อยเด้อ
โอ ตัวออกก่อน หายใจหน่อย
ร้องดังบ่ อายบ่
ถึงยุ
อายบ่
อืม มันจนแบบ
คำสุดท้าย
อืมอืม
อ่ะกิน อันนี้มาว่า
โอ้ยตัวคือแท้วิญญาณมัน
บ่
อันนี้ไข่หวาน
อืม
อืม
จำไว้มันเข้มเด้อ
เออ โอ้ย
กินอาหารญี่ปุ่นก็ต้องมีโดเรมอนนะ
เออ แต่แปลว่าเป็นตรีมญี่ปุ่นอยู่ปะ
กินญี่ปุ่น
ไข่นี่หวานอันนี้เข้ม อือเอาอีกพูละพูละคำ
บ่อิ่มแล้ว
พูละคำพูละคำ
อืม
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหน้านี้เท่าไหร่ แต่ว่าเขาผสมมาให้แบบว่า เป็นกล่องๆอะเนาะ
ตัวนี่เบิดเลย
หมดแล้ว
นี่เด้ยังอยู่นี่น้อยๆนี่
โอ้ยว่า
ตัวเลยตัวเลย
แม่นบอก อืมทำไปเลย ว้ายอ้าว
อืมตาย เอาแม่เอาบอบอต้องเอาออกครับสุดท้าย
หืม มาผิงปอนแก้ม
บอจำเกรงใจ
อืมไม่ต้องเก่งแกดอก อ่ะ
บอ
<laughs> หนึ่งสอง
อืม รอยมันขึ้นไหม ขึ้นบ่
อืมเปล่าคืน
โว้ย บ่มีประโยชน์เลยกินอย่างฝ่ากลืน ไปเอาละ
อืม
เอาบอกพริกกาตะพริกตามหนึ่งสองสามเอ
อืม
อ
เอาล่ะพี่น้องมือนี่กับมาเสิร์ฟนะจ๊ะ พอกันคลิปหน้า รักช้างนะเนาะขอให้รักนานๆกะ love you love you กะอย่าลืมกด subscribe ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านให้กับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีจ้า บ๊ายบาย